วิธีคัดลอกลิงค์ไลน์ตัวเอง วิธีนี้อัปเดตใหม่นะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป ไลน์ จากนั้นให้มากดหน้าหลัก และกดไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่า ต่อไปให้มากดหน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนู คิว อาร์ Code เมื่อเข้ามาที่หน้า คิว อาร์ Code ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถคัดลอกลิงค์ไลน์ของตัวเองได้นะครับ โดยการกดไปที่ปุ่มคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลย เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นสถานะว่าคัดลอกแล้ว ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ เราได้คัดลอกลิงค์ไลน์ของตัวเองนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ลิงก์ที่เราคัดลอกไปนะครับ เราสามารถแชร์ให้กับคนอื่นได้ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะนำไปแปะทางช่องทางโซเชียลอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook TikTok หรือว่าช่องทางต่างๆเนาะ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการส่งลิงก์ไลน์ไปให้เพื่อนอีกคนในไลน์แล้วกันเนาะ ก็ให้กดย้อนกลับหน้านี้นะครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับอีกที และมากดตรงแชท จากนั้นเข้าไปที่เพื่อนที่เราต้องการส่งลิงก์ไลน์ ต่อไปนะครับ วิธีการวางลิงก์ไลน์นะครับ ก็ให้กดจิ้มค้างไว้ แบบนี้นะครับ ต่อไปให้กดวาง และกดส่งได้เลย โอเคครับ เวลาที่คนอื่นเนาะมากดลิงก์ไลน์ตรงนี้นะครับ ที่เราส่งไป หรือว่าเรานะครับไปแปะตามช่องทางโซเชียลต่างๆเนาะ มันก็จะลิงก์มายังไลน์ของเรานะครับ คนอื่นนั้นก็สามารถแอดเป็นเพื่อนกับไลน์เราได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะสร้างลิงก์ไลน์ของตัวเอง หรือว่าคัดลอกลิงค์ไลน์เนาะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีใหม่นะครับที่อัปเดตมาจากวิธีก่อนหน้านี้เนาะ เพื่อนๆสามารถดูการอัปเดตจากคลิปนี้ได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ